สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Kanda Payakorn นะคะ เจอเจอกันทุกวันนะคะสำหรับการดูดวงรายวัน ในคลิปนี้จะเป็นการดูดวงประจำวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คืน สิบสี่ ข้ามเดือน หก สีมงคลประจำวันนี้นะคะ ถ้าอยากเสริมดวงด้านวาสนาอำนาจบารมี ความมีชื่อเสียง ตำแหน่งหน้าที่การงาน วันนี้ควรใช้สีชมพูแล้วก็สีบานเย็นนะ ถ้าอยากเสริมดวงด้านเงินทองโชคลาภหลักทรัพย์ ความมีเสน่ห์ที่ทำให้คนรักคนเมตตาควรใช้สีเขียวนะคะ ถ้าอยากเสริมดวงด้านความรักความสัมพันธ์ การได้รับการอุปถัมภ์ช่วยเหลือจากผู้อื่น ควรใช้สีน้ำตาล สีเทา แล้วก็สีควันบุหรี่วันนี้ควรหลีกเลี่ยงการใช้สีฟ้า สีน้ำเงิน แล้วก็สีกรมท่านะคะ เพราะมันจะหมายถึงความโชคร้าย ความอัปมงคล แล้วก็อุปสรรคในการดำเนินชีวิตนะคะ ค่ะ นี่ก็แล้วแต่ความเชื่อของแต่ละคนนะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันที่คนที่เกิดวันอาทิตย์กันนะ วันนี้นะคะ คนวันอาทิตย์ จะเป็นยังไงบ้างนะคะ วันนี้ ไพ่ที่ได้นะคะ Wheel of Fortune เด็กถือถ้วยนะคะ แล้วก็สี่ถ้วย วันนี้นะคะอาจจะเป็นวันพักผ่อนของใครหลายๆคนนะ แต่บางคนก็อาจจะเป็นวันทำงานนะคะ บางคนเนี่ยนอกจากทำงานประจำแล้วอะก็ทำงานเสริมด้วยนะ ทำธุรกิจเสริมนะคะ บางคนอาจจะทำงานเป็นนายหน้าขายของต่างๆ แต่ถ้าทำธุรกิจที่เกี่ยวกับอสังหานะคะ พวกบ้านคอนโดเนี่ยวันนี้จะประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีนะคะ หรือใครที่คิดอยากจะขายบ้าน ขายที่ดินนะคะ ขายคอนโด ก็มีแนวโน้มที่จะขายได้ แล้วก็จะได้ราคาเป็นที่น่าพอใจด้วยนะคะ อีกครั้งนะคะ ไพ่ใบนี้นะคะ Wheel of Fortune ก็อาจจะหมายถึงมรดกนะคะ คนวันอาทิตย์เนี่ยในวันนี้อาจจะเข้าไปเกี่ยวข้องในเรื่องของมรดก หรืออาจจะได้รับมรดกก็เป็นไปได้นะคะ ในด้านการทำงานวันนี้นะคะ ก็ราบรื่นดีไม่มีปัญหาอะไรนะคะ งานสำเร็จลุล่วงได้ด้วยดี ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะ วันนี้การเงินคล่องตัวดีนะ ไม่มีอะไรต้องเป็นกังวลนะคะ อาจจะมีค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวกับลูกเกี่ยวกับหลานเยอะสักหน่อยแหละวันนี้ แต่ก็ไม่ใช่ปัญหาอะไรนะคะ เพราะว่าคุณก็ยินดีจ่ายอยู่แล้วนะ ลูกหลานไม่ให้เขาแล้วจะให้ใครนะคะ ในเรื่องของความรักนะคะ ช่วงนี้นะไพ่สี่ถ้วยนะคะ ช่วงนี้ความรักคนมีแฟนนะ อาจจะรู้สึกเบื่อเบื่อแฟนของคุณนะคะ รับปากว่าจะทำอะไรให้ก็ไม่เคยทำได้สักทีเลยนะ อันนี้เราก็อย่าไปคิดมากนะคะ อย่าไปคาดหวังอะไรเยอะนะ บางทีเขาอาจจะติดธุระหรือมีเหตุผลอะไรของเขาก็ได้นะคะ คุณอย่าไปวิตกกังวลอะไรมากนะ ความรักของคุณสองคนก็ยังรักกันดีอยู่นะ แต่อาจจะมีบ้างที่คุณอาจจะรู้สึกเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งนะคะ อ่า อาจจะไม่ค่อยพอใจกับคนรักของคุณสักเท่าไหร่แหละ แต่ยังไงซะเขาก็ยังรักคุณอยู่นะคะ อย่าไปคิดมากนะ ส่วนคนโสดนะคะ ช่วงนี้คนโสดรู้สึกเบื่อหน่ายกับความรักเสียเหลือเกินนะคะ ตอนนี้คนโสดอยากอยู่คนเดียวมากกว่านะ มันก็มีนะคะที่คุยๆกันอยู่แต่มันก็มันก็ไม่ได้พัฒนาไปไหนไกลสักทีนะ มันก็เป็นความรักที่ไม่ค่อยจะได้ดั่งใจคุณสักเท่าไหร่ คุณอยากอยู่กับตัวคุณเองดีกว่า ตอนนี้นะคะ อยากอยู่กับครอบครัว อยากทำงานของตัวเองดีกว่านะ ส่วนในเรื่องของสุขภาพนะคะ คนวันอาทิตย์ก็ต้องระวังเกี่ยวกับอาการปวดต้นคอ เจ็บคอนะคะ คออักเสบ แล้วก็อาจจะเกี่ยวกับข้อเข่านะคะ ข้อต่างๆ อาการปวดหลังด้วย ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะคะ เลขนำโชคจากหน้าไพ่นะคะ จะเป็นเลขหนึ่งศูนย์สี่นะคะ หนึ่งศูนย์สี่ ก็เอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงรางวัลกันได้นะคะ สำหรับคนเกิดวันอาทิตย์นะ มาต่อกันที่คนที่เกิดวันจันทร์นะคะไพ่ที่ได้ Emperor นะคะ Judgment แล้วก็ Empress นะคะ โดยรวมถือว่าได้ไพ่ที่ดีมากๆเลยนะคะสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์ วันนี้นะคะการทำงานราบรื่นดีไม่มีปัญหาอะไรนะ ถึงแม้มีปัญหาก็จะมีคนช่วยเหลือคุณตลอดนะคะ คนรอบข้างให้ความช่วยเหลือดี รวมถึงเจ้านายผู้หลักผู้ใหญ่ก็ให้การสนับสนุนแล้วก็ให้คำปรึกษาคุณที่ดี คุณไม่ต้องกลัวเลยนะคะ และวันนี้คุณจะได้รับมอบหมายงานพิเศษมากๆมาทำนะ คุณได้มีโอกาสที่จะแสดงฝีมือแสดงความรู้ความสามารถนะคะ แล้วก็การได้รับงานชิ้นสำคัญเนี้ยถ้าคุณทำสำเร็จอ่ะมันก็สามารถต่อยอดไปสู่ความสำเร็จในอนาคตได้นะคะ ใครทำธุรกิจเกี่ยวกับต่างประเทศนะคะ ต่างประเทศต่างภาษาวันนี้ก็จะประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีนะ โดยรวมแล้วเรื่องการงานของคนวันจันทร์ไม่มีอะไรต้องเป็นกังวลเลยนะคะด้านการเงินนะคะไพ่ Judgment นะ เป็นไพ่แห่งข่าวดีนะคะ วันนี้จะมีข่าวดีในเรื่องของเงินนะ คุณอาจกำลังรอคอยเงินของใครอยู่หรือเปล่านะคะ วันนี้คุณจะได้รับข่าวดีทางการเงินนะคะ หรือคุณอาจจะได้รับโอกาสที่ดีในเรื่องของการทำเงินเพิ่มนะคะ มีช่องทางในการหารายเถอะหารายได้เพิ่มก็เป็นได้นะ ในวันนี้นะคะ พ่อค้าแม่ค้านะคะ ที่ขายของนะคะ วันนี้จะขายของดีเป็นพิเศษนะคะมีกำไรมากมายเลยทีเดียววันนี้นะคะ ก็ยอดขายปังๆกันเลยนะวันนี้ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ คนมีแฟนช่วงนี้รักกันดีมากๆนะคะ ความรักมีความที่เข้าอกเข้าใจกัน มีความจริงใจซึ่งกันและกัน ความรักมั่นคงดีมากๆนะคะ เป็นความรักที่ต่างคนต่างมีความจริงใจให้แก่กันนะคะ ถือว่า ความรักของคนวันจันทร์ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงนะสำหรับวันนี้ ส่วนคนโสดนะคะ ช่วงนี้ค่อนข้างมีเสน่ห์นะ ดึงดูดเพศตรงข้ามให้เข้าหานะคะ ช่วงนี้ค่อนข้าง popular เลยทีเดียว ก็มีเกณฑ์ที่อาจจะมีคนเข้ามาชอบมาจีบนะคะ ประมาณว่ารักจริงหวังแต่งกันเลยทีเดียวนะคะ ส่วนในเรื่องของสุขภาพนะคะ ก็คนวันจันทร์ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงนะ นอกจากเรื่องอาหารการกินนะคะ ช่วงนี้อากาศร้อนนะ จะกินอะไรก็ต้องระวังนะคะ ต้องดูด้วยว่าอาหารที่เราซื้อมาเนี่ยสะอาดหรือไม่นะ เพราะว่าถ้าไม่สะอาดมีเชื้อโรคเนี่ย เดี๋ยวจะท้องเสียเอานะคะ ส่วนเลขนำโชคจากหน้าไพ่นะคะ จะเป็นเลข สี่หนึ่งสาม นะคะ สี่หนึ่งสาม ก็เอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงรางวัลกันได้นะคะ ขอให้โชคดีกันทุกๆท่านนะคะ สำหรับคนที่เกิดวันจันทร์นะ ต่อไปนะคะจะเป็นดวงของคนที่เกิดวันอังคารนะไพ่ที่ได้นะคะ Chariot The Sun นะคะ แล้วก็สิบถ้วย เปิดมานี่ค่อนข้างดีเลยนะคะสำหรับคนเกิดวันอังคาร ด้านการงานนะคะ Chariot วันนี้อาจจะต้องมีความเหน็ดเหนื่อยในเรื่องของการทำงานสักหน่อยนะ งานที่คุณจะต้องทำเนี่ย คุณต้องใช้ความพยายาม ใช้ความอดทนอย่างมากๆเลย งานจึงจะสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะคะ อาจจะต้องทำงานด้วยตัวเองนะ วันนี้อาจจะต้องพึ่งพาคนอื่นนะยากหน่อยนะคะ ต้องทำงานด้วยตัวเองนะ ถึงจะสำเร็จนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะมีเกณฑ์ในเรื่องของการเดินทางที่เกี่ยวกับเรื่องของงาน อาจจะเดินทางไปติดต่อประสานงานนะคะ ไปอบรม ไปสัมมนา เจรจาการค้าการขาย วันนี้ก็จะประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะไพ่เดอะซันแสงสว่างแห่งความสุขได้บังเกิดขึ้นแล้วนะคะ การเงินวันนี้สดใสทีเดียวนะ มีใช้มีจ่ายกันสบายๆเลยนะคะ คนเกิดวันอังคาร แต่ยังไงซะก็อย่าใช้จ่ายจนเพลินจนลืมเก็บนะคะ ช่วงนี้ก็เศรษฐกิจก็ไม่ค่อยดีด้วย ถึงแม้ว่ารายรับจะมีมากกว่ารายจ่าย แต่เราก็อย่าประมาทนะ ควรที่จะเก็บเงินไว้บ้างนะคะ ถึงแม้ว่าคุณน่ะจะไม่ได้ลำบากเรื่องเงินในช่วงนี้นะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะไพ่สิบถ้วย ความรักสดใสเลยทีเดียวนะสำหรับคนที่มีคู่นะคะ ใครที่คบกันนานๆเนี่ยก็มีโอกาสที่จะพัฒนาความรักความสัมพันธ์กันได้เรื่อยๆ อาจจะมีการพูดถึงการสร้างอนาคตร่วมกัน การสร้างครอบครัวที่มีความสุขร่วมกัน หรือถ้าใครแต่งงานแล้วเนี่ยก็อาจจะมีการวางแผนมีบุตรมีลูกนะคะ ไว้เชยชมก็ได้นะคะ ส่วนคนโสดนะคะ ช่วงนี้ขอมีเวลาให้กับครอบครัวดีกว่านะ ความรักไม่ยุ่งนะคะ ขอทุ่มเทนะคะ แรงกายแรงใจให้กับครอบครัวดีกว่า เพราะว่าคุณน่ะเป็นคนที่รักครอบครัวนะคะ ก็เลยไม่ได้สนใจในเรื่องของความรัก อยากจะทุ่มเทมีเวลานะคะ เอาใจใส่คนในครอบครัวให้มากกว่านี้นะคะ ก็ขอไม่ยุ่งเรื่องความรักตอนนี้ขอทำงานแล้วก็มุ่งมั่นนะคะ ให้ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยกับครอบครัวของคุณจะดีกว่านะคะ ส่วนในเรื่องของสุขภาพนะคะ โดยรวมก็ไม่มีปัญหาอะไรนะคะสำหรับคนเกิดวันอังคารอาจจะมีในเรื่องของการเดินทางนะคะ เพราะว่ามีไพ่การเดินทางอยู่นะคะ ก็คือไพ่ชาริออตเดินทางช่วงนี้ก็ต้องระมัดระวังนะคะ ถ้าใครขับรถไปทำงานเนี่ยก็ต้องอย่าประมาทนะคะ อย่าดื่มสุราขณะขับรถด้วย แล้วก็มีสติทุกครั้งในการขับรถนะคะ ส่วนเลขนำโชคจากหน้าไพ่นะคะจะเป็นเลข หนึ่งเก้า นะคะ หนึ่งเก้า ก็จะมาจากไพ่เดอะซันนะคะ ไพ่แห่งความสุขสมหวังนะคะ วันนี้ถือเป็นวันที่ดีมากๆสำหรับคนที่เกิดวันอังคารนะคะ จะเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภวันนี้ค่อนข้างที่จะสดใสเลยนะ มีโชคมีลาภกันทุกๆท่านนะคะ ขอบคุณค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นดวงของคนที่เกิดวันพุธนะคะไพ่ที่ได้นะคะหนึ่งไม้เท้า หกเหรียญนะคะ แล้วก็สองไม้เท้า โดยรวมจะเด่นในเรื่องของการทำงานนะคะไพ่หนึ่งไม้เท้าวันนี้นะคะคนวันพุธจะมีโอกาสได้ทำงานอะไรใหม่ๆนะคะเป็นงานที่คุณอาจจะไม่เคยทำมาก่อนนะแต่คุณก็สามารถที่จะทำมันได้นะคะถือว่าถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีในการทำงานอะไรใหม่ๆนะคะบางทีคุณก็เบื่องานเดิมๆนะคะอยากที่จะทำอะไรใหม่ๆอยากแสดงความรู้ความสามารถบ้างนะคะการที่เราได้ได้มีโอกาสทำงานใหม่ๆเนี่ยมันก็จะได้ได้เรียนรู้นะคะได้เพิ่มความรู้อะไรเพิ่มเติมเข้ามาก็จะได้ประสบการณ์ในการทำงานมากขึ้นด้วยนะคะก็อย่าไปกลัวนะคะเวลาที่เราได้งานอะไรใหม่ๆเนี่ยเข้ามาบางคนกลัวนะที่อาอาจจะแบบกลัวทำไม่ดีกลัวทำไม่สำเร็จอันนี้ไม่ต้องกลัวนะคะมันเป็นการท้าทายความสามารถของเราเราเรามีโอกาสแล้วนะคะเราควรที่จะแสดงความรู้ความสามารถให้เต็มที่นะคะส่วนในวันนี้นะคะบางคนอาจจะโอเคแหละวันนี้เป็นวันหยุดนะคะบางคนอาจจะไม่ได้ทำงานแต่บางคนอาจจะไปเรียนพิเศษนะคะไปศึกษาหาความรู้อะไรเพิ่มเติมเพื่อเพิ่มมูลค่าของตัวเองนะบางคนอยากที่จะทำงานเสริมนะคะก็อาจจะไปเรียนรู้อะไรเพิ่มเติมเพื่อที่จะเอามาทำและก่อให้เกิดรายได้เพิ่มขึ้นก็ได้เป็นวันแห่งการเรียนรู้นะคะก็อาจจะหาความรู้จากในอินเทอร์เน็ตนะคะใครสนใจเรื่องอะไรก็ไปดูเรื่องนั้นไปศึกษาเรื่องนั้นบางคนอาจจะชอบเรื่องการทำอาหารนะก็ไปดูวิดีโอนะคะช่องต่างๆก็มาลองเรียนรู้กันไปนะคะแล้วก็ ศึกษาอย่างจริงๆจังๆบางทีอาจจะเป็นช่องทางในการหาเงินในอนาคตของเราก็เป็นได้เปลี่ยนความชอบให้เป็นเงินนะคะส่วนในเรื่องของการเงินนะคะเป็นไพ่หกเหรียญนะการเงินวันนี้ต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะอาจจะมีคนมาขอความช่วยเหลือคุณในเรื่องของการเงินก็เป็นได้นะคะเป็นคนในครอบครัวเป็นญาติพี่น้องเป็นเพื่อนฝูงนะก็จะช่วยเหลือใครดูกำลังของตัวเองด้วยนะคะถึงแม้ว่าคุณน่ะจะไม่ได้ลำบากเรื่องเงินนะแต่ถ้าคุณช่วยเหลือเขาแล้วอะถ้าคุณลำบากอะอันนี้ก็จะไม่ดีนะคะเอ็นดูเขาเอ็นเราจะขาดนะก็ดูให้ดีๆด้วยนะคะช่วยเท่าที่กำลังเราสามารถที่จะช่วยได้นะหรือถ้าใครมาหยิบยืมเยอะๆอะไรอย่างนี้ถ้าปฏิเสธได้ก็จะดีนะคะเดี๋ยวมันจะลำบากนะคะอาจจะเกิดหนี้สินในอนาคตก็เป็นได้นะแล้วอาจจะเป็นเรื่องผิดใจกันในอนาคตบางคนน่ะเสียเพื่อนเพราะเรื่องนี้เลยนะคะก็ต้องระมัดระวังนะคะในวันนี้นะส่วนในเรื่องของความรักนะคะไพ่สองไม้เท้าคนที่มีแฟนนะคะก็ยังอยู่ในช่วงที่แบบต้องเรียนรู้กันและกันให้มากๆนะมีบางสิ่งบางอย่างที่ต้องปรับเข้าหากันเยอะเลยนะคะบางสิ่งบางอย่างเนี่ย มันบางทีความคิดเห็นอาจจะไม่ค่อยตรงกันหรือการใช้ชีวิตที่มันแตกต่างกันเราก็ต้องปรับจูนให้มันเข้าหากันให้ได้รวมถึงอุปนิสัยต่างๆด้วยที่ต้องต่างคนต่างที่จะต้องยอมรับซึ่งกันและกันให้ได้นะคะก็ต้องประคับประคองความรักความสัมพันธ์กันไปได้ต่อๆไปนะคะส่วนคนโสดนะคะช่วงนี้คนโสดอาจจะไม่ค่อยสนใจเรื่องความรักสักเท่าไหร่นะเป็นไพ่ไม้เท้านะคะเป็นไพ่แห่งงานแห่งการมองถึงอนาคตของตัวเองนะคะอยากที่จะ สร้างความมั่นคงให้กับตัวเองก่อนดีกว่ายังไม่ได้สนใจในเรื่องของความรักนะคะเพราะว่าเรื่องการงานของคุณกำลังไปได้สวยเลยนะคะสำหรับคนเกิดวันพุธนะคนโสดทุกๆคนอยากที่จะสร้างความสำเร็จทางด้านการงานของตัวเองก่อนนะคะส่วนในเรื่องของสุขภาพนะคะก็ไม่มีอะไรมากอาจจะเป็นในเรื่องของความอ่อนเพลียจากการหักโหมทำงานมากเกินไปก็ต้องดูแลสุขภาพของตัวเองให้ดีๆด้วยนะคะมิฉะนั้นเดี๋ยวจะเสียค่าใช้จ่ายในเรื่องของค่ารักษาพยาบาลนะสุขภาพเป็นสิ่งสำคัญนะคะอาจารย์ก็จะพูดย้ำๆในทุกๆคลิปนะว่า ทำงานโอเคแหละเราเต็มที่กับงานนะคะแต่ถ้าเวลาพักอ่ะก็คือมันต้องพักจริงๆนะร่างกายคนเราอ่ะมันต้องมีการพักผ่อนบ้างนะคะเพื่อที่จะชาร์จแบตแล้วก็มีพลังที่จะทำงานในวันต่อต่อไปนะคะส่วนเลขนำโชคจากหน้าไพ่นะคะจะเป็นเลขหนึ่งหกสองนะคะหนึ่งหกสองก็เอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงรางวัลกันได้นะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นดวงชะตาของคนที่เกิดวันพฤหัสนะคะ ไพ่ที่ได้นะคะ Justice เด็กถือเหรียญนะคะ แล้วก็แปดถ้วย การทำงานวันนี้สำหรับคนเกิดวันพฤหัสต้องเพิ่มความละเอียดรอบคอบนะ ใครที่ทำงานที่ต้องเกี่ยวกับเอกสารเยอะๆนะคะ ต้องจัดเก็บเอกสารให้ดีๆ ระวังเอกสารสูญหายนะ ต้องจัดเก็บให้เป็นระเบียบนะคะ เวลาที่เราจะค้นหาเนี่ย มันก็จะง่ายในการที่จะหยิบมาใช้นะคะ ส่วนใครนะคะที่วันนี้ทำงานแล้วเจอปัญหาต่างๆมากมายเนี่ยอันนี้ไม่ต้องกลัวนะคะ ขอให้คุณแก้ไขปัญหาด้วยสติปัญญาของคุณเองนะคะ ใจเย็นๆนะคะ เวลาปัญหามาเนี่ย บางทีมันก็ประเดประดังมาพร้อมๆกัน ขอให้คุณมีสติก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยๆแก้ไขปัญหาไปทีละเปาะละเปาะนะคะ ก็ต้องเพิ่มความระมัดระวังในการทำงานด้วยนะคะ วันนี้ แล้วก็วันนี้นะคะ ไทยที่บางคนอาจจะไม่ได้ทำงานที่เกี่ยวกับเอกสารเยอะๆ บางคนอาจจะทำงานเป็นอาจจะใช้แรงงานต่างๆนะคะ ทำงานในโรงงานอุตสาหกรรมเนี่ย ที่ทำงานที่ต้องเกี่ยวข้องกับพวกเครื่องจักรอะไรอย่างนี้นะคะ ไพ่ใบนี้ปรากฏขึ้นมาก็จะเตือนคุณให้คุณอย่าประมาทนะคะ การทำงานอะไรต่างๆในวันนี้ต้องเพิ่มความระมัดระมัดระวังตัวเองนะ อย่าประมาทโดยเด็ดขาดนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะ บางคนอาจจะเข้าไปเกี่ยวข้องในเรื่องของกฎหมาย เรื่องของคดีความ รวมถึงการเซ็นสัญญาอะไรต่างๆนะคะ วันนี้ถ้าคุณต้องเซ็นสัญญาอะไร อาจจะเป็นสัญญาเงินกู้นะคะ สัญญาค้ำประกันอะไรต่างๆเนี่ยต้องอ่านให้ละเอียดนะคะ อ่านทุกบรรทัดนะคะ แล้วก็ถึงค่อยเซ็นสัญญานะ หรือถ้าหลีกเลี่ยงได้อะในเรื่องของพวกสัญญาเงินกู้อะไรอย่างเงี้ย ก็หลีกเลี่ยงก็จะดีนะคะ โดยเฉพาะสัญญาค้ำประกันเนี่ย การค้ำประกันให้คนอื่นมันก็จะมีความเสี่ยงต้องคิดให้ดีๆก่อนนะคะ โดยรวมนะคะ การทำงานวันนี้ก็ต้องเพิ่มความละเอียดรอบคอบ แล้วก็อย่าประมาทในการทำงานนะส่วนในเรื่องของการเงินนะคะ เป็นไพ่ถือเหรียญ การเงินวันนี้ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะคะ ถือว่าคล่องตัวเลยทีเดียวนะ มีใช้มีจ่ายพอประมาณนะคะ แต่ก็อย่าชะล่าใจนะคะ วางแผนการใช้เงินให้ดีๆนะคะ ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรแน่นอนนะ ควรจะวางแผนการใช้เงินดีกว่านะคะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะคนมีคู่นะคะไพ่เป็นไพ่แปดถ้วยนะคะ ช่วงนี้คุณอาจจะค่อนข้างวิตกกังวลคิดมาก คิดฟุ้งซ่าน คิดไปต่างๆนานาเลย เกี่ยวกับเรื่องความรักความสัมพันธ์ของคุณกับแฟนนะ คิดว่าเออแฟนคุณ เขาอ่าเขามีกิ๊กหรือเปล่า เขาคิดยังไงกับคุณ เขายังรักคุณอยู่ไหม คือค่อนข้างวิตกกังวลในเรื่องของความรักความสัมพันธ์มากๆ ชอบคิดไปเอง คิดไปล่วงหน้านะคะ บางทีมันยังไม่เกิดเลย คุณก็คิดไปล่วงหน้าแล้ว และก็คิดในแง่ลบด้วยนะ มันก็ไม่ค่อยดีนะคะ มันก็จะบั่นทอนความ ความเป็นอยู่ความรู้สึกของคุณทุกๆวันนะมันก็ทำให้สุขภาพจิตไม่ดีด้วยนะคะดังนั้นนะคะเลิกคิดมากเรื่องวิตกกังวลนะหาอะไรทำดีกว่านะคะหาอะไรที่มันเป็นประโยชน์ต่อตัวเองทำดีกว่าทำงานเยอะๆนะคะเราจะได้ไม่มีเวลาคิดนะส่วนในเรื่อง คนโสดนะคะคนโสดที่เกิดวันพฤหัสวันนี้นะคะค่อนข้างที่จะมีคนเข้ามาเลือกเยอะเลยนะคะคนคุยคนมาจีบเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะก็มีทั้งดีแล้วก็ไม่ดีอันนี้ก็ต้องตัดสินใจดีๆนะคะค่อยๆคบกันไปนะคะอย่าใจร้อนนะก็ดูดูศึกษาดูใจกันไปก่อนนะคะเพราะว่ามันมีหลายสิ่งหลายอย่างที่มันยังไม่แน่นอนในเรื่องของความรักนะคะก็ต้องดูกันไปนานๆนะ ส่วนในเรื่องของสุขภาพนะคะในวันนี้ที่ต้องระวังก็ต้องระวังเรื่องอาอาหารเป็นพิษนะคะจะกินอะไรวันนี้ก็เพิ่มความระมัดระวังนิดนึงนะคะรวมถึง ใครที่เป็นโรคกระเพาะอาหารเนี่ยก็อย่าทานอาหารที่รสจัดนะเดี๋ยวมันจะทำให้ปวดท้องนะคะก็เพิ่มความระมัดระวังในการกินวันนี้สักหน่อยนะส่วนเลขนำโชคนะคะจากหน้าไพ่จะเป็นเลขหนึ่งหนึ่งเจ็ดนะคะหนึ่งหนึ่งเจ็ดก็เอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภกันได้นะคะสำหรับคนเกิดวันพฤหัสนะ ต่อไปนะคะจะเป็นดวงของคนที่เกิดวันศุกร์นะคะ ไพ่ที่ได้นะคะสามเหรียญ สามถ้วยนะคะ แล้วก็แปดไม้เท้า วันนี้นะคะจะเด่นในเรื่องของการค้าการขายเลยนะใครที่ทำธุรกิจด้านการขายนะคะอาจจะเป็นการเดินทางไปติดต่อเจรจาการค้าการขายต่างๆใครที่ทำอาชีพเซลล์นะคะเซลล์ต่างๆเซลล์เซลล์บ้านเซลล์ที่ดินหรือเซลล์ขายของต่างๆเนี่ยวันนี้จะประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีนะคะการเดินทางวันนี้จะได้งานจะได้เงินกลับมาอย่างแน่นอนนะวันนี้การใช้คำพูดคำจาถือว่าวันนี้เป็นวันที่ปากหาเงินเลยนะคะเป็นวันที่ปากเนี่ยเรียกเงินเรียกทองเข้ามาหาคุณเลยนะคะการค้าการขายวันนี้ก็จะขายดีนะคะมีกำไรมากแล้วก็มีลูกค้าเพิ่มขึ้นด้วยนะคะถือว่าเป็นวันที่ดีในเรื่องของการทำการค้าการขายรวมถึงนะคะการขายของออนไลน์วันนี้ก็ยอดขายปังๆได้ยอดขายที่เป็นที่น่าพอใจเลยทีเดียวนะคะหลังจากที่ก่อนหน้านี้มันอาจจะดูเงียบๆมานานนะคะก็จะค่อยๆดีขึ้นนะคะในเรื่องของการค้าการขายต่างๆนะส่วนในเรื่องของการเงินนะคะวันนี้ก็อาจจะหมดเงินไปในเรื่องของการเฉลิมฉลองการดื่มการพบปะผู้คนการเข้าสังคมนะคะยังไงก็ต้องระมัดระวังด้วยนะคะฉลองได้กินได้นะคะพบเจอกันได้แต่ว่าขอให้พบเจอหรือคุยกันในในที่อ่าที่อาจจะเป็นที่บ้านนะคะหรือที่ห้องของเราดีกว่าถ้าไปเฉลิมฉลองกันนอกสถานที่เนี่ยหรือที่คนเยอะๆอันนี้จะไม่ปลอดภัยเพราะว่าเราก็ยังอยู่ในช่วงของโรคระบาดด้วยนะคะก็ต้องดูแลสุขภาพป้องกันตัวเองดีๆนะคะ ฉลองกันได้ดื่มกันได้นะคะแต่ก็อยู่ในพื้นที่ที่มันจำกัดนิดนึงนะคะส่วนในเรื่องของความรักนะคะเป็นไพ่แปดไม้เท้าความรักถ้าคนมีแฟนช่วงเนี้ยความรักถ้าใครที่แบบเพิ่งคบกันไม่นานนะคะความรักก็มีการพัฒนาความรักความสัมพันธ์กันไปได้ยาวๆเลยนะคะศึกษาดูใจกันได้นานๆเลยนะส่วนคนโสดนะคะช่วงเนี้ยขอมุ่งมั่นในเรื่องของการทำงานซะมากกว่านะเพราะว่าการงานของคุณนะมีโอกาสที่จะเจริญก้าวหน้านะคะใครที่ได้ไพ่แปดไม้เท้าเนี่ยด้านการงานจะโดดเด่นมากๆนะเหมือนเป็นช่วงที่งานเนี่ยมันพลิกผันไปในทางที่ดีขึ้นบางคนน่ะจากพนักงานธรรมดาเนี่ยก็สามารถที่จะพลิกผันเป็นหัวหน้าเป็นผู้จัดการได้เลยนะคะเหมือนเรื่องการงานของคุณน่ะกำลังไปได้สวยคุณทำในเรื่องของการทำงานน่ะดีกว่าเรื่องของความรักดังนั้นตอนนี้คนโสดวันศุกร์ก็ขอมุ่งมั่นในเรื่องของการทำงานจะดีกว่านะคะส่วนในเรื่องของสุขภาพนะคะก็ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงนะคะมันก็จะมีแบบเจ็บป่วยเล็กๆน้อยๆแต่ก็ไม่มีอะไรต้องวิตกกังวลนะถ้าใครป่วยอยู่ก็จะดีขึ้นนะคะเลขนำโชคจากหน้าไพ่นะคะจะเป็นเลขสามสามแปดนะคะสามสามแปดก็เอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงรางวัลกันได้นะคะสำหรับคนเกิดวันศุกร์ทุกๆท่านนะ ต่อไปนะคะจะเป็นดวงของคนที่เกิดวันเสาร์นะคะ ไพ่ที่ได้นะคะคิงถือถ้วย ไพ่เดทนะคะ แล้วก็สามดาบการทำงานวันนี้ค่อนข้างราบรื่นดีนะคนเกิดวันเสาร์ทุกๆท่านนะคะ งานเนี่ยถ้ามันมีปัญหาอะไรอ่ะไม่ต้องกลัวนะเพราะว่าคนรอบข้างอ่ะจะให้ความช่วยเหลือนะคะให้คำปรึกษาคุณเป็นอย่างดีรวมถึงนะคะหัวหน้างานผู้หลักผู้ใหญ่เพื่อนร่วมงานเนี่ยก็ให้ความช่วยเหลือแล้วก็ให้คำปรึกษาคุณที่ดีนะคะรวมถึงวันนี้คุณอาจจะมีโอกาสได้ไปสอนงานนะคะกับอาจจะเป็นพนักงานใหม่นะคะที่เขาอาจจะเพิ่งเข้ามาใหม่ยังไม่รู้เรื่องรายละเอียดของงานคุณก็มีโอกาสได้ไปถ่ายทอดความรู้ความสามารถของคุณให้เขานะคะหรืออาจจะเป็นคนอื่นนะคะที่มาสอนงานคุณมาถ่ายทอดความรู้อะไรใหม่ๆให้คุณก็เป็นวันที่คุณจะได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆด้วยนะคะวันนี้นะคะการค้าการขายนะคะถ้าขายเกี่ยวกับของกินนะคะก็จะประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีนะคะพ่อค้าแม่ค้านะขายของตลาดนัดนะคะวันนี้ถือว่าเป็นวันทำเงินวันหนึ่งเลยนะส่วนในเรื่องของการเงินนะคะไพ่เดทขึ้นมาก็ต้องระมัดระวังเกี่ยวกับการจับจ่ายใช้สอยในวันนี้สักหน่อยนะอาจจะมีค่าใช้จ่ายเยอะนะคะเป็นค่าใช้จ่ายที่นอกเหนือจากที่เราอะวางแผนเอาไว้นะแล้วก็วันนี้คุณก็อาจจะมีโอกาสได้ไปร่วมงานศพนะคะแล้วก็มีโอกาสได้ทำบุญใส่ซองในงานศพนั้นด้วยนะก็ถือว่าเป็นการทำบุญไปในตัวนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ เป็นไพ่สามดาบ คนมีแฟนนะคะ ช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่มีปัญหาในเรื่องของความรักนะ คุณอาจจะมีเรื่องผิดใจกันกับแฟนของคุณนะ ไม่พูดกันไม่เจอกันห่างๆกันไปสักพักหนึ่ง คุณก็รู้สึกเสียใจเจ็บปวดมีความทุกข์นะคะ ค่อนข้างที่จะกินไม่ได้นอนไม่หลับกันเลยทีเดียวนะ ความทุกข์มันเหมือนแบบ จะออกมาก็ไม่ได้นะคะ เพราะว่าคุณก็ยังรักเขาอยู่นะ หรืออยู่มันก็มีแต่ความทุกข์นะคะ มันเหมือนกับแบบว่ากลืนไม่เข้าคายไม่ออกนะคะ ก็ต้องเหมือนเหมือนเป็นสภาวะที่ต้องทนอยู่กับความรักที่มันไม่ได้ไม่เป็นไปอย่างที่เราหวังไว้นะคะ ก็ต้อง สู้ๆนะคะ ต้องประคับประคองกันไปนะคะ ความรักนะ ก็เป็นกำลังใจให้กับคนวันเสาร์ที่มีปัญหาในเรื่องของความรักนะคะ ส่วนคนโสดนะคะ ดูคุณเข็ดกับเรื่องความรักนะ ไม่อยากที่จะเอาตัวเองไปเกี่ยวข้องกับความรัก บางคนนะอาจจะเคยอกหักเคยไม่สมหวังในเรื่องของความรัก ก็เลยยังไม่อยากที่จะมีความรักตอนนี้ อาจจะอยู่ในช่วงของการทำใจนะคะ แล้วก็หันกลับมารักตัวเองนะคะ ไม่อยากที่จะ ทุ่มเทให้กับใครตอนนี้ อยากเอาเวลาเนี่ยมาใส่ใจตัวเอง มารักตัวเองดีกว่านะคะ ก็เป็นช่วงที่อาจจะขออยู่คนเดียวก่อนนะคะสำหรับคนโสดวันเสาร์ทุกๆท่านนะคะ ส่วนเรื่องสุขภาพร่างกายนะคะ ก็จะต้องระวังสุขภาพของคนในครอบครัวนะคะ อาจจะไม่สบาย รวมถึงตัวคุณด้วยนะคะ ก็ต้องดูแลสุขภาพให้ดีๆนะ ส่วนเลขนำโชคจากหน้าไพ่นะคะ จะเป็นเลขหนึ่งสามนะคะ หนึ่งสาม ก็เอาไปเสี่ยงโชค เสี่ยงรางวัลกันได้นะคะ ก็ขอให้โชคดีกันทุกๆคนนะ ค่ะนี่ก็เป็นดวงชะตานะคะของคนเกิดทั้งเจ็ดวันประจำวันนี้นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังช่อง Kanda Payakorn ฝากกดติดตามนะคะ กดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้อาจารย์นะคะ ก็อาจจะมีข้อผิดพลาดนะคะ อาจจะคลิปที่ทำมาอาจจะไม่สมบูรณ์ อาจจะมีพูดผิดบ้าง ทำอะไรที่มันผิดพลาดบ้างยังไงอาจารย์ก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ อาจารย์ก็จะพยายามปรับปรุงนะ ปรับปรุงในทุกๆคลิปนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอเจอกันใหม่นะคะ เช็คดวงกันทุกวันนะคะ วันนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ